สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้กับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด ปู่ไชยวานเนาะครับผม ปู่เพิ่นก็ ขึ้นกระดานให้เนาะครับงวดก่อนเข้า38ตรงๆเลยเนาะครับผม งวดนี้ก็ FC แฟนคลับก็ขอให้ มาตามปู่ให้ใหม่เนาะครับผมก็ มา ตามให้ FC ให้ ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วเนาะครับผมเอาเป็นว่าไปเบิ่งนำกันเนาะครับผม
ประมาณ3-4 มื้อเพิ่นก็ค่อยขึ้นกระดาษเนาะค่ะ
เด็กที่ตรงว่าวิ่งแปดนะท่านผู้ชมแปดล่างนะฮะ เพิ่งให้บนวิ่ง1กับ7นะฮะ ทีนี้ หา1 0 หา1 4หา1แต่ว่าข้างล่าง FC ให้ตามมาหลายเดือนสกาวได้มาตามแล้ว แต่ว่ากระทั่งได้ขึ้นหน้ากระดานให้เด้ นะฮะ ไฟไหมยังล่ะปัว
ยาสู
สาธุค่ะ ไปเด็ดปู เขาแก็บ กลับบ่ค่ะ กลับบ่
กลับแล้วเนาะ
มีแต่เดือนสกาวแล้วบ่กลับ
บ่กลับแต่เดือนสกาวครั้งแรกเด้อซื้อเลขงามได้คันบ่กลับแล้วออกอีหลีแบบ
เจ๊แดงสื่อบ่ด้วย
ซื้อบ่เป็น ทุกงวดกลับทุกงวดเนาะ
ยายแดงสื่อบ่
บ่ถือปัว บ่ซื้อฮอด38เลขออก383นาล่าเขาว่าสั่นเจแดงหั่นนะ ใครต้นไปถึง32เพิ่นอยู่
ยังไล่ไปให้เพิ่นอยู่
แม่นบ่ปัว
ยังไล่ไปบอกว่า ถ้า72ซื้อบ่ได้ให้ซื้อหา 1 38ล่าง
ค่ะ ค่ะ สิลืมซะแล้วคือจังได๋แต่เพิ่นบ่มัก
ก็คือเด็ดอีหลีเนาะค่ะคือให้ตัวเดียวเลยล่าง
หนูว่าเพิ่นบ่มัก เฮาบอกปั๊มๆอยู่เพิ่นก็บ่ซื้อของปู่ไสบ้านเคยเข้าเพิ่นก็บ่เอานำ
มันก็โตเก่าเนาะค่ะแต่ขนาดแม่เดือนสกาวนี่ก็ยังบ่กลับเนาะค่ะเนาะ
ห่วย ก็ยังซื้ออยู่ดิแต่ลอตเตอรี่ก็ยังได้อยู่เด้
เออ ซื้ อนะคะแต่ก็บ่กลับเนาะค่ะเนาะ
เรา 83 บ่แม่นธรรมดาเด้ เพราะว่าเลขเพิ่นน่ะบ่ค่อยพลาดอยู่แล้วปู่ไสบ้าน
ค่ะ
บ่ค่อยพลาดจังได๋ตะกี้เพิ่นก็10บาทซ่า5บาทลือเนาะ
ค่ะก็คือให้ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะ
แล้วเพิ่นก็ได้หายไปช่วงนึง หายไปช่วงนึงนี่บ่ได้ลงนะ ถือคักบัดนี้ก็บ่ลงให้ 2-3 งวดที่ผ่านมาแต่ว่าเพิ่นยังส่งให้เจ๊แดงอยู่ตลอดมันมาปัว ส่งให้เจ๊แดงอยู่ตลอด แล้วก็มีไผมาตามเลย
หาตัวยากเนาะค่ะบ่แม่นว่ามีไผมาตามมาอยู่ค่ะแต่ว่าบ่เคยเห็นปูจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ได้เห็นปูแล้วปูเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นล่ะถ้าเพิ่นกลับ แต่ว่าเทศกาลนี่กลับบ่บ่กลับ
บ่กลับค่ะเดือนสกาวเนาะได้ค่ะ
ลอตเตอรี่ได้บ่ ได้ ซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะซื้อมันแค่ลอตเตอรี่นั่นล่ะเอ้า บ่ได้นำเพิ่นซ้ำ
แม่เดือนก็เว้าเด้เนาะค่ะซื้อ38แต่ว่าบ่ซื้อแท้ๆ83เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
คักบ่เพิ่นมั่นใจความมั่นใจเพิ่น
คักเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักนะคะ
หยุดซ้ำ
อืม
หยุดฝันดับฝันเฮาเลยละ38นะ
ดับฟันตับแตก38
เดี๋ยวจะโอ้ยเดี๋ยวจะโอ้ยครับโอ้ยเนาะเลขออกมา
เนตาหามเอ้ยกูคือบ่กลับแต่ งวดหน้าเอาไหมเนาะค่ะ
เป็นเลขปูมีเขามีเลขวิ่งให้โตบ่ค่ะ เลขวิ่งจะโตบ่ค่ะ
นี่ยังบ่
ฮะ
นี่ยังบ่
ท่านได้เก่งแล้วบ่
แล้วยังบ่แล้ว
แล้วหันอยู่แต่ว่าท่านได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจึงสิพามาติดตามเมืองใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ มันที่ดังก่อนเนี่ย
เดี๋ยวมันสิดังก่อนครับผม
เพราะว่าแต่ดิกระดังเพราะแห้งแล้ว คันว่าปูลงปุ๊บนี่
ให้ไปซื้อเพิ่นจังซี่
ให้ไปซื้อซะก่อนปูว่าแต่ว่าแล้วแล้วแต่ท่านได้แล้ว
คือถ้าปูปล่อยนี่ก็คือเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลยเน้นๆเลย
เนาะ บ่ให้แล้วตัวดิ
บ่หลายโตค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวจึงสิพามาติดตามเมืองใหม่เนาะครับเนาะแนวทาง
แนวทางแต่ว่า
ปู่ไชยวานเนาะครับผม
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าหันไปปุ๊บมันสิดังสิอั้น
ค่ะ มันสิดังมันสิอันเนาะค่ะ เป็นคือจังงวดที่แล้วเนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากให้เด้มันจะดังมันจะอั้น
งวดที่แล้ว
รอเลขอื่นๆก็เจ้ามานำ
ค่ะ งวดที่แล้วปล่อยไว้ อันดัง
แต่ว่าปล่อยไว้ก็บ่ไว้แหละว่า38นี่มันปล่อยว่าปล่อยก็ บ่อั้น เพราะหยังเลขตัวเก่า
เลขตัวเก่าเนาะค่ะ
แต่ว่า FC ก็ว่าเลขตัวเก่ามันสิมา
น่ะ
ผู้ใดก็เลขตัวเก่าสิมาพันไปจับแต่38ปูนี่แหล้วแต่ว่าเซียนไชยาก็ว่าคักๆเนาะ38ไม่กลับครับ
38
อย่ามาถามหาเซียนไชยาเด้อพุ่มพ่อข่อย FC ถามอะไรกัน
พอว่าแล้วเลขออกตัวเก่าที่เพิ่นว่า
ถือบ่ครับ ปากก็บ่ออกออกตัวเก่าผู้ออกตัวเก่าบ่ถือผู้เก่งคักๆบ่กลับค่ะท่านผู้ชมแบบโอ้ยเซียนไชยาก็ได้เนาะเพิ่นก็เก่ง
ที่ 438 538จะส่งไปให้เจ๊แดงนี่
แม่นบ่ครับบัว438 538ติ
นี่เนาะค่ะเลขเชียงโชคเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าตัวเก่านี่แล้วมันบ่ซื้อแต่เซียนไชยายัง38เนาะ
โอ้ยความว่าเลขมันสิมาตัวเก่าค่ะถามมาสมัย
อ๋อครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว ปูขึ้นกระดานติมาติดตามให้ไม่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพระรวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ได้บ่ล่ะ ค่ะ เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วเนาะ
เลขเพิ่นก็
ผู้ใดมากก็จัดไป
คู่สองคู่เด้เพิ่นให้เพิ่นบ่ได้ให้หลายคือหมู่ได้ปู่ไสวัน
เนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้หลายเนาะ
เลี้ยวเซ เลี้ยวเซ
เอา ไปก็เลี้ยวทั้งนี้ล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ให้หลายเพิ่นก็
เนาะ
ให้มาล่าง4994แล้วก็เอ้ยบ่แม่นเด้บนเนาะบนเนาะ4994เนาะค่ะพี่น้อง
บน นะ 794
794 3ตัวเนาะ
ค่ะแล้วก็ เอ็ด
27
27เพิ่นว่าซื้อรถคำบ่ซื้อ
ล่าง 27 เนาะค่ะ
2772
กูรับประกัน
ค่ะ
คำผู้ใดบ่ซื้อสิเสียใจเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แต่ว่าก็ใช้วิเคราะห์เอา วิเคราะห์เอาดีกว่า
วิเคราะห์เอาเนาะเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าปู่เพิ่นนี่เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
เนาะ โยกตัวครับ มาไกลเขาจังมาโยกจั่งใดเนาะ เขาก็บ่ลบให้เฮาแล้วเขาเห็นเขามาแล้วเจ้าบ่ลบแต่ที่แรก อย่าหักเข้าไปเด้แน่นพี่หักออกมาพี่
เราก็มาตาม
หักเข้าไปเส โอ้ย
เอาค่ะ ตอนนี้ค่ะ วาสนาก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอกู่แก้วเนาะค่ะเนาะ ไปตามปู่กู่แก้วต่อว่าเพิ่นนี่จุดธูป
เลขธูปเลขธูป
เลขธูปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เราก็จะไปตามเลขธูปต่อนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ จากที่ออกมาจากปู่ไชยวานเนาะ ตามตัวเลขปู่ไชยวานให้เอฟซีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางต่อที่อำเภอกู่แก้วนะคะ
มาตามให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ต่อจากคลิปเก่านะครับผม บนวิ่ง 4 ครับผม จับคู่ไปที่ 9449 เนาะครับ สามตัว 794 เนาะครับผม
ปู่เพิ่นก็
เน้นไปที่ 94 เนาะ ปู่วงกลมให้เนาะครับผม
วิ่ง
ส่วนเลขล่างก็วิ่ง 2 ครับ 2772 วงกลมไปที่ 27 เนาะครับผม
งวด
วันที่
16 กันยา
นั่น เอาไว้ให้ปู่นั่น เอาไปให้ปู่นั่น ใช่ปะ
5 นะคะเนาะ คือบนก็วิ่ง 4 ปู่เพิ่นเขียนปากกาแดง
ปากกาแดง นะคะ มันเลยบ่ค่อยชัด
บ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ 9449 นะคะปู่เพิ่นก็
บนล่างวิ่ง 2 27
วงกลมให้เป็น 94 เนาะ
บน 9449 สามตัว 794 ไปเลย รวยเพิ่นว่า โชคลาภถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอ แต่ว่าเอฟซีน่าจะเห็นอยู่ดอก เรียบร้อยมา วาสนา ให้ปู่สันมันนั่นที่เข้าเย็นก่อน คุณ ทางคุณเลย ปู่จะไปวะ ปู่จะไป คลิปนี้เดือนเก่ากับช่องแปลงไว้ลากันจะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิป
ครับ แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับ งวด 16 กันยา 2565 เนาะครับผม บนปู่ไชยวานเนาะครับผม เพิ่นก็ให้วิ่ง 4 เนาะครับ จับคู่ไปที่ 9449 ครับผม 794 เนาะครับ ส่วนล่างปู่ก็ให้วิ่ง 2 เนาะครับ วงกลมไปที่ 2772 เนาะครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด
สีแดงเด้
เอาครับผม สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม
เป็นล่างเนาะค่ะ วิ่ง 2
มันได้โดนบ่ล่ะ
รถหลายแท้ หาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ